ค่ะมาตรวจสอบนะคะสำหรับบรรยากาศการลงทุนล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าทิศทางของราคาทองคำเนี่ยล่าสุดปรับลดลงมานะคะประมาณสี่เหรียญเจ็ดสิบเซนต์นะคะยืนอยู่สักประมาณ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า เหรียญเก้าสิบ เซนต์ค่ะดังนั้นนะคะถ้ามองจากช่วงระยะเวลานี้เนี่ยจะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมอย่างไรไปพูดคุยกันกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก
ค่ะ
Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนัทคะสำหรับคืนนี้เนี่ยทิศทางทองคำจะเป็นยังไงคะเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืนนี้เนี่ยเราจะรอฟังถ้อยแถลงจากทางด้านของเฟดด้วยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับคืนนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างเมื่อวานนี้ไม่ได้มีประกาศนะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเท่านั้นนะ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็ยังคงเบาบางนะคะ ส่วนวันนี้นะเรายังมองว่าราคาทองคำก็น่าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบนะ จนการแถลงของทางเฟดนะ ซึ่งจะประมาณตีหนึ่งบ้านเรา แต่จริงๆแล้วจะเป็นการสรุปผลการประชุมที่ผ่านมาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากผลการประชุมครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็พูดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าน่าจะไม่ได้ทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวน แล้วก็ทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการแตะถึงทางด้านอัตราดอกเบี้ยว่าจะมีการปรับขึ้นนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามดูว่าจะมีการพูดถึงอะไรที่นอกประเด็นการแถลงครั้งที่แล้วหรือไม่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังมองว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองคำก็ถือว่ามีลักษณะไซด์เวย์นะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวฟอร์มตัวถ้าตามเทคนิคแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นในลักษณะเป็นกรอบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบสามเหลี่ยมที่แคบลงเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นในณปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ด้านล่างของกรอบสามเหลี่ยมก็จะอยู่ที่บริเวณประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วน กรอบด้านบนนะจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอย่างวันนี้เองนะคะ ราคาทองคำก็ลงมาทำจุดต่ำสุดเกือบๆแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะคะ แล้วก็ยังมีการดีดตัวขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นอย่างค่ำคืนนี้นะคะ เราให้แนวรับที่โซน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญนะคะ
ค่ะ
ส่วนนักลงทุนนะในช่วงนี้ก็ อาจจะรอดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำสามารถ เบรกทางใดทางหนึ่งไปได้นะ ก็ค่อย follow ด้านนั้นนะ หรือว่าในช่วงนี้เนี่ยจริงๆก็แนะนำว่ายัง trading ในกรอบสามเหลี่ยมที่ค่อนข้างแคบลงเรื่อยๆ จนรอจนราคาทองคำสามารถเลือกทิศทางไปทางใดทางหนึ่งนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยที่กระทบต่อราคาทองคำในช่วงนี้นะ จริงๆแล้วประเด็นทางด้านความรุนแรงด้านยูเครนนะคะ ก็เป็นประเด็นที่สนับสนุนแล้วก็ทำให้ราคาทองคำดีดตัวได้ในสัปดาห์ที่แล้วที่มีการขึ้นไปทำจุดสูงสุดเกือบๆ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่ว่า หลังจากที่มีความคลี่คลายไปและประเด็นข่าวก็ไม่ได้ร้อนแรงเท่าเดิมนะ ตรงนั้นก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาอีกครั้ง แล้วก็มีลักษณะไซด์เวย์อีกครั้งได้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามาดูกัน อย่างกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะก็มีการขายทองคำออกมาบ้าง แต่ก็เล็กน้อยเท่านั้นว่านี้ก็มีการขายออกมาประมาณตันกว่าๆเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะ สภาทองคำโลกก็มีการประกาศตัวเลขความต้องการทองคำในไตรมาสหนึ่งปีนี้นะ จะเห็นได้ว่าก็ใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าความต้องการทองคำแท่งแล้วก็เหรียญทองคำเนี่ยลดลง
ค่ะ
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ามาดูทางด้านการขายออกของกองทุน อี ที เอฟ นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยฝั่งกองทุน อี ที เอฟ เป็นฝั่งที่ขายออกทองคำค่อนข้างเยอะนะคะ ในปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ถือว่ามีการขายแค่เล็กน้อยไม่ถึงตันนะ ตรงนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่เข้ามาสนับสนุนกันแทนนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มาดูทางด้านความต้องการทองคำในด้านเครื่องประดับนะ ก็ปรับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังต้องติดตามต่อ เพราะว่าปัจจัยที่ยังกดดันทองคำก็จะเป็นทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะ จะเห็นได้ว่าก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีในต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูกันนักลงทุนทองคำในประเทศนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้ปัจจัยสนับสนุนจากทางด้านค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่ามานะ อย่างเมื่อวานนี้เองก็ ถือว่าอ่อนค่ามาค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็เลยทำให้ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศนะคะ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าทุกๆประมาณทุกๆหนึ่งสตางค์ของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าไปนะ จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศประมาณ เจ็ดถึงแปด บาทนะคะ เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าอ่อนค่ามาสักสิบสตางค์นะ ก็บวกต่อราคาทองคำในประเทศประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะ เพราะฉะนั้นอย่างช่วงนี้นะก็นักลงทุนก็อาจจะดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับยังไม่หลุดนะคะ บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ โซนนั้นก็อาจจะเป็นโซนที่แนะนำว่าเข้ามาซื้อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ก็ปิดทำกำไรบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญก่อนนะ เพราะว่า
อืม
ราคาทองคำยังไม่ได้เลือกทิศทางที่ชัดเจน แล้วก็รอถ้าเกิดว่าไม่มีทางที่ชัดเจนหลังจากนี้นะ ค่อยมีกลยุทธ์ใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการเข้าไปลงทุนยาวๆ มีกลยุทธ์พิเศษในช่วงนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ สำหรับนักลงทุนที่อยากจะซื้อระยะยาวนะคะ ก็อาจจะติดตามรอดูก่อน เพราะว่าอย่างโซนแนวรับที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะ ยังเป็นโซนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญบริเวณนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างแนวรับถ้าเกิดว่ามีการหลุดโซนบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ที่ถือว่าราคาทองคำลงมาทำจุดต่ำสุดไว้ แล้วก็ยังไม่หลุด ซึ่งเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งอยู่นะปัจจุบันประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะคะ ที่ทำลงมาทดสอบประมาณสามรอบแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ารับอยู่บริเวณนี้ก็จะโซนนี้ก็เป็นโซนที่น่าซื้อสะสมสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาว แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แนะนำว่าอาจจะชะลอการซื้อก่อน แล้วก็รอดูว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับลงมาถึงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนัท
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอ่า